การถนอมข่าไว้แบบนี้นะคะ เราสามารถเก็บทานได้หลายอาทิตย์หลายเดือนอาจจะข้ามเป็นปีก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ที่เห็นนี้อันนี้เป็นข่าที่เราซื้อมาค่ะ ซื้อมาจากร้าน Sainsbury's นะคะ ก็ยังโชคดีมีหนึ่งร้านที่เขาขายแล้วก็ไปซื้อได้ง่ายๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องสั่งซื้อทางไปรษณีย์จากร้านไทยหรือจากเว็บไซต์ ซื้อทางออนไลน์นะคะ เราซื้อมา 5 ถุงนะคะ ก็อยากจะมาเก็บไว้ใช้ข้ามปีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เอาข่าไปล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ หลังจากที่เราล้างข่าสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ หลังจากที่เราหั่นข่าแล้วนะคะ เราก็จะแพ็คในถุงพลาสติกนี่ค่ะ อันนี้เป็นถุงขนาด 4x6 นิ้ว ก็ยังมีข่าที่เหลืออยู่ เดี๋ยวเราค่อยหั่นแล้วก็แพ็คทีหลังค่ะ ก็ทยอยแพ็คเนาะ เราก็ทำง่ายๆค่ะ พับถุงมาประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ จะได้ใส่ข่าง่ายๆ เราก็เอาข่าเป็นแว่นๆเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปตรงก้นถุง แบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่เรียงแบบนี้ก็ได้ค่ะ ให้เป็นแถวนะคะ เราจะแพ็ค1ถุงต่อการใช้ปรุงอาหาร1ครั้งก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่นะคะว่าจะใช้มากใช้น้อยแค่ไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับลงมาค่ะ แล้วก็พับมาแบบนี้ อันนี้ก็ต่อการใช้1ครั้ง แต่ว่าถ้าคุณใช้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เอามาใช้ครึ่งหนึ่งก็ทำได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเอาข่าที่เราใส่ในถุงเล็กๆนี้มาใส่ในถุงที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ถุงนี้มีขนาด 6 คูณ 9 นิ้วค่ะ ก็พับถุงมาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาข่าที่เราแพ็คแล้วใส่ลงไป เราใส่ในแนวตั้งแบบนี้ค่ะ ก็เพื่อความสะดวกในการเอาออกมาปรุงอาหารค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป 6-7 แพ็คก็น่าจะใส่ได้นะคะ ใส่แล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็มีหลายแพ็คอยู่ในซองเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็มัดปากถุงด้วยหนังยางนะคะ แล้วก็ไล่ลมออกนิดหน่อยก็จะดีค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็ทำเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็พร้อมที่จะนำเข้าในช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซค่ะ การถนอมข่าไว้แบบนี้นะคะ เราสามารถเก็บทานได้หลายอาทิตย์หลายเดือน อาจจะข้ามเป็นปีก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราแช่ข่าในช่องแช่แข็งได้2วันนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เราก็เอามาปรุงอาหารได้ ถ้าจะปรุงทั้งหมดก็ได้ก็แล้วแต่ว่าต้องการมากน้อยเท่าไหร่นะคะ หรือว่าถ้าต้องการครึ่งหนึ่งก็ทำง่ายๆ เราหักมาแบบนี้ก็ได้ ก็จะออกมาง่ายๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็เก็บไว้ใช้ในคราวต่อไปค่ะ การเอาข่าเนี่ยไปไว้ในช่องแช่แข็งแบบนี้นะคะ ก็ทำให้มีรสชาติคงเดิมค่ะ แล้วก็ใช้ได้นานด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็ลองดูค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่แวะมาชมคลิป เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ